Why you always in the mood? Fucking round.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็วันเสาร์กันอีกแล้วนะครับ กับกิจกรรมแจกบัตรการีน่าจากช่องBPLAYTOYSนะครับ แจกกันทุกคลิปที่ลงวันเสาร์เลยนะครับสำหรับผู้โชคดีจากคลิปวันเสาร์ที่แล้วจะเป็นใครก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ โอ้สัปดาห์ที่แล้ว โอ้คนร่วมกิจกรรมน้อยมากเลยนะครับ น้อยกว่าหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ คนร่วมกิจกรรมประมาณ 10 คอมเมนต์นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าผู้โชคดีจะเป็นใครครับ ก็กติกาก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่คอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID เกมนะครับ ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ กดไลค์คลิป แล้วก็กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็แชร์คลิปแชร์ลง Facebook แล้วก็ตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ10 กว่าคอมเมนต์นะครับ คนร่วมกิจกรรม 10 คน คนแรกไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นคนต่อไปว่าจะใช่หรือเปล่า ออกไหม อ๋อไม่ใช่นะครับ ช่องผมคนร่วมกิจกรรมไม่ค่อยเยอะนะครับ โอกาสได้นี่ค่อนข้างสูงเลยนะครับมีชื่อ Facebook แล้วก็ UID เกมนะครับ เจอคอมเมนต์น้องเขาแล้วนะครับ ถ้าน้องเขาแชร์คลิป เป็นสาธารณะลง Facebook ก็ถือว่าทำถูกกติกาได้ไปเลยนะครับ อันนี้นะครับตรงเลยโปรไฟล์ตรง เล่น Free Fire ด้วยอ้าว โอ้โห น้องเขาอาจจะลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะ โอ้โห เสียดายนะครับ โอ้โห อดนะ โอ้โหสาจับออกแล้ว ออกไหมเนี่ย คนต่อมา มี Facebook แล้วก็ UID เกมนะครับ เจอคอมเมนต์น้องเขาแล้วนะครับ ถ้าน้องเขาแชร์ลง Facebook ตั้งค่าเป็นสาธารณะก็ถือว่าทำถูกกติกานะ คุ้นๆนะครับ เหมือนว่าเคยได้ไปแล้วนะ เอาคลิปเก่าอ่ะ อ้าว โอ้โห น้องเขาไม่ได้ แชร์คลิปใหม่นะครับ อันนี้รู้สึกว่าน้องเขาได้ไปแล้วด้วยอ่ะ โอ้โห เสียดาย เอาคนต่อไป อ๋อ ไม่ใช่นะ โอ้โห ไม่ออกเลยที เสียดาย จับได้แล้วก็ทำไม่ถูกกติกากันนะครับ เสียดายมากเลย อ๋อ น้องคนนี้มีชื่อ Facebook แล้วก็ UID เกมนะครับ คุ้นๆเลยเหมือนน้องเขาเคยได้มาแล้ว2ครั้งหรือเปล่า น้องจากสปป.ลาวนะครับ ได้ไปเลยนะครับ แชร์ลง Facebook ตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วย ถือว่าทำถูกกติกาได้ไปเลยนะครับ น้องคนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกได้มาแล้ว 2 ครั้งด้วยนะครับ น้อง FC จากสปป.ลาวนะครับ ก็ทำถูกกติกาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าน้องเขาเคยได้นะ โอ้โห ก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับ ใครอยากร่วมกิจกรรมร่วมสนุกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะจับผู้โชคดีวันเสาร์หน้านะครับ กดไลค์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID เกมนะครับ ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมแชร์คลิปแชร์ลง Facebook ตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วย ผมก็เติมผ่านเว็บเติมเกม .com นะครับ Official ของทางการีน่าปลอดภัย 100% ไม่เกรียนไม่โกงนะครับ นี่ UID น้องเขานะ EXP ขออนุญาตกรอกเลขบัตรแป๊บนึงนะครับ โอ้โห คนร่วมกิจกรรมคลิปนี้ก็ถือว่าน้อยนะครับ 10 คอมเมนต์เองนะครับ ก็คนร่วมกิจกรรมไม่ค่อยเยอะนะครับ โอกาสได้นี่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ดีใจกับน้องด้วยนะครับ มาร่วมเล่นกิจกรรมกับช่อง BPLAYTOYS กันได้นะครับเพื่อนๆ
เหงาเหงาและเดียวดาย แต่พอเล่น Free Fire หายแล้ว
5,000 sub 5,000 sub เร็วเมื่อไหร่ช่องBPLAYTOYSจะ5,000 sub กระทืบไลค์หน่อยสิ5,000 sub 5,000 sub 5,000 sub 5,000 sub
ทำอะไรอาชิ้น
กำลังกด subscribe ให้ช่องBPLAYTOYSสู่5,000 sub
ฮะ 5,000 ซับ
ใช่ 5,000 sub รู้ไหมช่องBPLAYTOYSกำลังจะสู่ 5,000 subscriber เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe ให้ถึง 5,000 sub ด้วย ขอบคุณทุกคนมากครับ ไปแล้วครับ
เดวิลปีศาจแดงจอมซ่านะครับ ก็ชุดใหม่มาให้สุ่มกันอีกแล้วนะครับ นี่นะครับมาในตู้สุ่มแบบนี้นะครับ ก็สะสมโทเค็น5โทเค็นนะครับ เพื่อแลก มีไอวอลสีแดงอันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กระดานบอร์ดโอ้โห3โทเค็นมีหิน อีโวด้วยนะครับ นี่ของรางวัลในตู้นะครับ ที่น่าจะแรก็เป็นไม้อันนี้นะครับ ไม้ไอติม ของในตู้ก็โห ชิ้นส่วนความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ได้ไงเนาะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็ระยะเวลาการร่วมกิจกรรม 19 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆสำหรับชุดสีแดงอันนี้นะครับสำหรับผมขอผ่านดีกว่า Spirit Squad ก็ชุดเก่ากลับมากันอีกแล้วนะครับ อันนี้ตอนมันมาผมก็ไม่ทันนะครับสำหรับรอบที่แล้วนะครับ มาในตู้สุ่มคล้ายๆตู้สุ่ม EVO เลยนะครับ กติกาการเล่นก็ง่ายๆเลยนะครับ สุ่ม 1 ครั้งแล้วก็สุ่ม 5 ครั้งนะครับ เอาโทเค็นไปแลกชุดนั่นเองนะครับ มีชุดสีฟ้าสีแดงก็สีม่วงนะครับ สำหรับรอบที่แล้วเห็นเขาว่ามันออกยากมากเลยนะครับ สำหรับ 3 ชุดนี้นะครับกว่าจะสะสมครบเนี่ย ก็ GM เอากลับมาแต่ว่าก็ยังเป็นกิจกรรมแบบเดิมเลยนะครับ ชุดเซตซีรีส์นี้เวลาอยู่ในเกมก็ยังไม่ค่อยเจอนะครับ คนไม่ค่อยใส่กันหรือว่ามันไม่สวย หรือว่ามันแรนะครับ ออกยากก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ชุดพยัคฆ์ขาวนะครับหนึ่งใน กิจกรรมแรมเพจนะครับ ชุดผู้ชายที่เป็นเสือขาวนั่นเองนะครับ มาเป็นชุดแรกเลยนะครับ มาในตู้สุ่ม8ทีนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็กติกาการเล่นก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เลือกของที่ไม่ต้องการออกไป2ชิ้น แล้วก็สุ่มของที่เหลือนะครับ โอ้ของในตู้ มีแต่ของเก่าๆนะครับ น่าจะเอาของแรๆมาหน่อยนะครับ เหมาหมดตู้ก็ 2,000 กว่าเพชรเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมลองสุ่มสัก9เพชรดีกว่านะ ถ้ามันออกก็เอาเลยนะครับ เขาว่ามันเป็นเสือขาวแต่ผมดูแล้วมันออกสีม่วงนะครับ โอ้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน9เพชร9เพชรออกเลยไหม ของในตู้ผมก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับ สำหรับใน4ชุดนี้ผม ชุดเสือขาวก็ไม่อยากได้นะครับ แล้วก็ชุดนกฟีนิกซ์นะ โอ้โหว่าแล้วไม่ออก เดี๋ยวผมไว้รอชุด อะไรนะมังกรแล้วก็เต่าดีกว่านะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะมากิจกรรมแบบเดียวกันหรือเปล่านะ นี่นะครับชุดอีกชุดหนึ่งที่อยู่ในตู้สุ่มนะครับ ก็เป็นขอบทองด้วยนะครับแต่ว่าก็ ชุดไม่น่าสนใจเลย GM ก็ไม่ได้บอกนะครับว่ามันเป็นชุดแรนะครับเพื่อนๆ ชุดในตู้โกโลโยมาใหม่กันอีกแล้วนะครับ ชุดพี่หลามเป็นชุดคล้ายๆชุดหมี ชุด ก๊อตจิอะไรพวกนี้นะครับ เป็นชุดเซ็ตชิ้นเดียวนะครับ ของในตู้ก็เดิมๆเก่าๆเลยนะครับ ผมก็ยังไม่มีเพียบเลย ใช้บัตรสีฟ้าในการสุ่มนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับชุดนี้น่าจะขายไม่ออกแน่นอนนะครับ ผมว่าผมก็ผ่านดีกว่านะครับชุดนี้ ชุด Metal Head กลับมากันอีกแล้วนะครับ โอ้โห ก็นานๆกลับมาทีนะครับสำหรับเซต ตู้สุ่ม EVO นะครับ แต่ว่ารอบนี้เหมือนเดิมนะครับ ชุดที่มันกลับมาก็ไม่สามารถใช้บัตรในการสุ่มได้นะครับ ต้องใช้เพชรในการสุ่ม ชุดที่คนต้องการมากที่สุดน่าจะเป็นสีแดงอันนี้นะครับ 3 พิมพ์เขียวเจ็ดหิน EVO ชุดผู้หญิงสีแดง ชุดผู้ชายสีม่วง ชุดผู้หญิงสีม่วง ก็ชุดสีเหลืองอันนี้น่าสนใจนะครับ 1พิมพ์เขียวเองอะ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ทันในการสุ่มรอบที่แล้วก็มาจัดกันได้นะครับ เพราะว่า เป็นของแรนะครับ นานๆกลับมาทีคนไม่ค่อยใส่เลยนะครับ เวลาอยู่ในเกมอะครับเพื่อนๆ ชุดแจ็คเก็ตสีแดงค่อนข้างสวยเลยนะครับ เสียดายระยะเวลามันกลับมาน้อยไปหน่อยไง แค่ไม่กี่วันเอง แล้วก็ปืน AN94 นะครับ มาในตู้สุ่ม Lucky Royale กันอีกแล้วนะครับ damage 2 แล้วก็เจาะเกราะ 1 แล้วก็ ลดความเร็ว ก็น่าสนใจอยู่นะครับ damage 2 แล้วก็เจาะเกราะ 1 เสียดายไงมันไม่มีลั่น บัตรผมมี 23 อัน แต้ม lucky ผม100กว่าแล้ว เดี๋ยวลองสุ่มสัก 10 อันแล้วกัน ออกไหมเนี่ย เฮ้ย มีลุ้น โอ้โห น่าจะไม่ได้แล้วแหละ ได้ถาวรแต่ว่าเป็นกระบอกอื่นนะครับ โอ้โห เสียดายไม่ได้ ถาวรนะครับ ได้ 24 ชั่วโมงมา ก็ 10 ใบเกลือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ลองเอาไปลองเล่นดูก่อนดีกว่านะครับว่า stat มันเป็นยังไงบ้างเวลาอยู่ในเกมอะครับ เพราะว่าบางทีลั่น2มันน่าจะดีกว่านะครับ AN ผมก็ไม่มี skin ด้วยไง ของในตู้มาดูกันหน่อยดีกว่า โห ผมไม่มีเพียบเลยนะครับ ปืนในนี้ โอ้โห มันน่าจะออกปืนอื่นให้ผมบ้างหน้าเมื่อกี้ที่ออกก็ โอ้โห ห่วยมากเลยนะครับ ที่ผมได้มา เนี่ย ผมไม่มีเพียบเลย ออกดันออก 24 ชั่วโมงไหม ถ้าเล่นดีเดี๋ยวค่อยมาสุ่มเอาถาวรแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไปรีวิวให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่า คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวปืน AN ตัวนี้ดีกว่านะครับ Ruby Bright ไหม Ruby Bit หรือไง ออกเสียงไม่ถูกนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่มีเอฟเฟกต์ เป็นดอกกุหลาบนะครับ สวยเลยนะครับ คือถ้าใครที่ชอบความสวยงามอันนี้ก็เหมาะเลยนะครับ ค่า stat ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ
Eyes of the Eagle.
นี่ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไปลองโหมดฟรีสไตล์ยิงหุ่นให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้จับ AN94 นะครับ ปกติจะเล่น AK หรือสกานะครับ หรืออัคอะไรเงี้ย นี่ยิงตัว 40 นะ อันนี้ยิงใกล้ๆนะ ไม่ไกลมาก ยิงหัว 200 กว่า เดี๋ยวยิงขา เนี่ย 30 ยิงแขน เดี๋ยวดู 30 ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองยิงหลายๆนัดดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างก็รัวอยู่เหมือนกันนะครับ 4 ดอกละ 40 40 โอ้โห ลากไม่ติดหัว ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าลั่น2มันนี่กว่านี้ไง ถ้าใครจับลั่น2มาแล้วจับอันนี้ผมว่ามันน่าจะต่างกันนะ ความรู้สึกของผมก็รู้สึกว่ามันต่างกันเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห ลากหัวติดเม็ดเดียว ปืน AN94 ก็เป็นปืนที่เขาใช้กันต้นเกมเวลาลงไปนะครับ ปกติถ้าอยู่กลางเกมหรือปลายเกมเขาจะเล่นปืนที่ถนัดกันมากกว่านะครับ AN ส่วนมากเขาไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ เวลาอยู่ในเกมนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นปืนยิงยุงนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีลั่น2มาไม่มีใครใช้นะครับ ตัว AN94 พอมีลั่น2มาเนี่ยคนก็เริ่มมาใช้กันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงประมาณไหนบ้างนะครับเพื่อนๆ
First blood. Double kill.
First blood. Double kill. Double kill. Triple kill.
I run up a check. Finishes Hall of Fame, boy, I'm next. Walk of Fame, take a step. I don't really mean to flex. Boys, I need to keep it check. Heard everybody wanna be me. They told me that everybody wanna be me. So I drop another song and show 'em that this shit ain't easy. I tell you, the pop out like we did, pop out polo TJ, cop out we in TJs and take the whole family in the limousine. Thank God.
Double kill.
Heard everybody try to be me. I ain't even notice, I ain't even flinching. Everybody take my money, take my chains, but my mental, my ethic, you want it, but you poor little guy, you grow up in the business. I teach you that you right. Don't scare me the shit, I can stand it. Betray me once and it's 4 L's. Number one, number two, you just killed the friendship to a guy who gotta make it. Number three in my head, now it's strangers. Number four, you never get to say you knew the greatest. For me, I run up a check.
ตามมา
Finishes Hall of Fame, boy, I'm next. Walk of Fame, take a step. I don't really mean it. I need to keep it check. Heard everybody wanna be me. They told me that everybody wanna be me. So I drop another song and show 'em that this shit ain't easy. I tell you, the pop out like we did, pop out polo TJ, cop out we in TJ, and take the whole family in the limousine. Thank God.
First blood. Double kill.
ก็สำหรับปืนนี้เฉยๆนะครับ มี damage แล้วก็เจาะเกราะแต่เวลาไปเล่นมันไม่รู้สึกแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่เวลาลั่นเนี่ยมันรู้สึก ยิงศัตรูมันล้มง่ายกว่านะครับ ในความคิดของผมนะครับเพื่อนๆปกติก็จับ ส กาหรือว่า AK อยู่แล้ว
Eyes of the eagle.
ปืนนี้ก็ไม่ค่อยได้จับนะครับ
Eyes of the eagle.
ถ้าใครอยากได้ถาวร ก็จัดเลยนะครับแต่สำหรับผมก็ชั่วคราวก็พอแล้วนะครับ
Eyes of the eagle.
ก็รีวิวก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทางในการตัดสินใจในการสุ่มนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าจะมารีวิวอะไรเกี่ยวกับกิจกรรม Free Fire ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง BPLAYTOYS ด้วยนะครับ ตอนนี้จะ 8,000 sub แล้วนะครับ ช่วยกันกดติดตามหน่อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ฝากเพจ
Eyes of the eagle. Eyes of the eagle.
Facebook นิดนึงนะครับ BPLAYTOYS นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้
Eyes of the eagle.
description แล้วนะครับ ช่วยไปกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ